ก่อนอื่นก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าอย่างที่ใครทราบกันดีอยู่แล้วว่าปัจจุบันนี้ฐานะของเครื่องบิน SU สามสิบห้า ถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่เรียกได้เลยว่าหากดูในแง่ของความสำเร็จการใช้งานเทคโนโลยีที่เทียบเคียงมาจาก SU ห้าสิบเจ็ด ของทางฝั่งรัสเซียอีกทีหนึ่งเรียกได้ว่านี่คือเครื่องบินตัวท็อปของมหาอำนาจอย่างรัสเซียอย่างไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนทั้งในแง่ของอาวุธและเทคโนโลยีเรดาร์ที่สามารถลิงก์ได้กับขีปนาวุธและระเบิดโจมตีได้ทุกรูปแบบแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับผมด้วยสภาวะสงคราม SU สามสิบห้า นั้นถือว่ามีสถิติในการรบที่ไม่ได้ดีเลยนะมาจนถึงวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ลงคลิปมีเครื่องบิน SU สามสิบห้า นั้นถูกยิงตกไปแล้วจากการทำลายมากกว่า เจ็ด ลำซึ่งวันนี้เราก็จะไปวิเคราะห์และประเมินกันว่าสาเหตุที่ทำให้เครื่องบิน SU สามสิบห้า สูญเสียได้มากที่สุดเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่และในยุคสมัยนี้สงครามกับชาติตะวันตกที่มีเทคโนโลยีพอที่จะสู้กับเครื่องบิน SU สามสิบห้า ของรัสเซียได้จะมีอะไรบ้างวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันกับวิธีปราบเครื่องบิน SU สามสิบห้า ของรัสเซียซึ่งต่อจากนี้ไปถึงขั้นที่ว่าสามารถจัดการกับเครื่องบิน SU สามสิบห้า ของรัสเซียได้แน่นอนแหละนะวิธีการเหล่านี้ก็สามารถใช้จัดการกับเครื่องบินที่เหลือของรัสเซียได้เหมือน SU สามสิบ SU ยี่สิบเจ็ด หรือเครื่องบินตระกูลมิโคยันต่างๆทั้งหลายด้วยหรือเรียกได้เลยว่าทั้งหมดของกองเครื่องบินรบจากรัสเซียได้เลยด้วยสาเหตุแรกนะครับผมที่ถูกยิงตกมากที่สุดนั่นก็คืออันดับที่หนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศจากฝั่งของยูเครนนั่นเองนะโดย SU สามสิบห้า ตกจากสาเหตุนี้มากถึง ห้า ครั้งจาก เจ็ด ครั้งกันเลยทีเดียวซึ่งตามบันทึกที่มีการรายงานไว้เนี่ยเด่นชัดที่สุดที่ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศจัดการเลยนั่นก็คือระบบจากสหรัฐอย่างแพทริออตในช่วงระยะเวลาหลังๆตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ทางฝั่งของสหรัฐเยอรมันและประเทศร่วมกับนาโตมีการส่งแพทริออตเข้าไปให้เริ่มไปจากเหตุการณ์ครั้งที่หนึ่งตั้งแต่ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม กองทัพอากาศยูเครนรายงานว่าพวกเขานั้นได้ใช้ขีปนาวุธแพทริออตของสหรัฐยิงเครื่องบิน SU สามสิบห้า ตกในเขตไบส์อันทางตอนเหนือของแคว้นซึ่งตามการรายงานระบุว่าลูกเรือเสียชีวิตนะครับผมเพราะภายหลังจากการยิงตกนั้นลูกเรือไม่มีการดึงร่มฉุกเฉินและเครื่องบินค่อยๆหมุนเคว้งตกลงมากระแทกพื้นจนทำให้เกิดไฟไหม้แบบยกลำในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับบ้านของพลเรือนซึ่งสื่อข่าวหลายๆฝ่ายตีไว้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นฝีมือของอันตรายของระบบป้องกันภัยจากสหรัฐครั้งแรกเลยนะเหตุการณ์ที่สองต่อมาเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่เรียกเลยว่าชาติตะวันตกนั้นเริ่มมีการสะสมส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงจากฝั่งของยุโรปและค่ายสหรัฐมาให้ยูเครนเต็มไปหมดซึ่งนอกจากจะมีแพทริออตแล้วนะครับผมก็ยังมีขีปนาวุธนัสซัมจากสหภาพยุโรปที่ระบุว่ามีการส่งมาให้ยูเครนมากถึงสองโหลเลยนะหรือยี่สิบสี่ระบบและมันก็สามารถเข้าไปยิงเครื่องบิน SU สามสิบห้า ตกได้ทางภาคตะวันออกของยูเครนแต่เชื่อว่าด้วยความที่จุดเกิดเหตุมันอยู่ในเขตแดนของทางฝั่งรัสเซียการยึดครองไม่นานนักนักบินก็ถูกช่วยเหลือไว้ได้โดยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียเองนักบินสามารถหนีรอดไปได้ด้วยการดีดตัวออกจากเครื่องบินก่อนจะตกกระแทกพื้นส่วนเหตุการณ์อื่นๆที่เหลือก็ไม่แน่ชัดว่าใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศตัวไหนกันแน่ในเหตุการณ์ที่สามในวันที่สามเมษายนปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง เรียกได้เลยว่าเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนะตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครน SU สามสิบห้า ที่ตกอยู่ในเหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับผมที่เป็นความสูญเสียของเครื่องบินรุ่นนี้โดยมันถูกยิงตกในเมืองอีซุมซึ่งหลายๆฝ่ายประเมินกันว่าน่าจะถูกยิงตกด้วยระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สามร้อย ของทางฝั่งยูเครนเองภายหลังยุทธการที่เมืองอีซุมหลังจากที่รัสเซียมีเป้าหมายที่จะยึดเมืองนี้ให้ได้และยูเครนก็ต้องยืนหยัดต่อสู้ที่เมืองแห่งนี้เพื่อหยุดการลุกรานของรัสเซียเพราะเมืองแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญในฐานะเป็นศูนย์กลางการขนส่งโทรคมนาคมของประเทศยูเครนเลยและแน่นอนแหละนะรัสเซียก็ต้องการจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ของเมืองดังกล่าวที่เชื่อมไปยังแคว้นคาคีฟและภูมิภาคดอนบัสซึ่งภายหลังจากที่เครื่องบิน SU สามสิบห้า ตกนักบินสามารถดีดตัวออกจากเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยนะแต่นักบินก็ถูกไล่จับกุมไว้ได้อย่างทันควันเลยทีเดียวส่วนเครื่องบินเมื่อตกกระแทกพื้นมันก็เกิดระเบิดขึ้นลูกใหญ่และเพลิงไหม้ตามมาจนเหลือแต่ซากเครื่องบินอย่างที่ทุกคนเห็นตามรูปภาพนั่นเลยนะครับผมเหตุการณ์ที่สี่นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่จนกว่าจะได้มาเจอซากเครื่องบินเนี่ยก็นานเลยนะในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันยี่สิบสองแม้จะมีคลิปปล่อยออกมาว่ามันถูกยิงตกไปตั้งแต่ในช่วงของเวลาดังกล่าวแล้วแต่ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ของการตกกระแทกพื้นได้เลยจะมาเจอซากอีกทีนึงเนี่ยก็ในอีกแปดเดือนต่อมานู่นเลยนะซึ่งตามคลิปที่ทุกคนเห็นเลยเมื่อเครื่องบินถูกขีปนาวุธยิงนักบินสามารถดีดตัวออกมาได้จากเครื่องบินได้ทันนะครับผมทำให้เครื่องบินเนี่ยหมุนเคว้งในท้องฟ้าเป็นเวลานานมากจนกว่ามันจะตกลงมากระแทกพื้นในแคว้นเคอร์ซอนทางตอนใต้ของยูเครนซึ่งก็ไม่ได้ระบุขีปนาวุธที่สามารถกำจัดมันได้เหมือนกันและเหตุการณ์ครั้งที่ห้าเรียกได้เลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจเหมือนกันนะในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่เวลาเที่ยงตรงมีการรายงานว่าเครื่องบิน SU สามสิบห้า หนึ่งลำถูกยิงตกเหนือทะเลอาซอฟซึ่งแม้นักบินจะใช้ไหวพริบดีดตัวออกมาได้แต่ปรากฏว่าด้วยความที่พื้นด้านล่างเป็นทะเลและในเวลานั้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงของฤดูหนาวพอดีนะครับผมบริเวณพื้นที่ที่นักบินตกก็เป็นเขตหน้าบ้านของยูเครนต้องพูดอย่างนี้ด้วยเลยนะนักบินแช่อยู่ในน้ำอย่างนั้นจนเขาแข็งตายจากการรายงานข่าวทางฝั่งยูเครนเพราะเรือรบของรัสเซียเนี่ยก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้บริเวณดังกล่าวอยู่แล้วเหมือนกันแม้นักบินจะรอดจากเหตุการณ์ในเครื่องบินตกมาได้ซึ่งมันอยู่ห่างจากชายฝั่งของยูเครนเนี่ยไปเพียงแค่ครึ่งกิโลเมตรก็เท่านั้นเองซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการใช้ระบบแพทริออตของสหรัฐเช่นกันบริเวณเมืองทางตอนใต้ซึ่งนี่คือทั้งห้าเหตุการณ์ที่เกิดจากการตกของระบบป้องกันภัยอากาศซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องทั่วไปที่เจอได้ในสงครามยุคนี้นะไม่ได้แปลกอะไรแต่ที่แปลกนั่นคือสาเหตุข้อที่สองต่อมาเลยนะครับผมนั่นคือการยิงพวกเดียวกันตกสั้นๆง่ายๆแบบนี้เลยนะและเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดจากระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียเองซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่เรียกเลยว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นมากที่สุดแล้วนะเป็นการเกิดขึ้นมากถึงสองครั้งด้วยกันแม้ระบบเรดาร์ของทางฝั่งรัสเซียจะขึ้นชื่อมีความแม่นยำเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ตามเถอะโดยเหตุการณ์ที่หกเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันยี่สิบสามเป็นการยิงกันตกเหนือแคว้นซาปอริเซียมีการรายงานข่าวหนาหูว่าเกิดจากการยิงพวกเดียวกันจนทำให้นักบินรัสเซียเนี่ยเสียชีวิตทันทีเลยนะครับผมแต่น่าจะตกกระแทกพื้นดินก่อนแล้วค่อยเสียชีวิตส่วนเหตุการณ์ที่เจ็ดนั้นก็เพิ่งจะเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เองนะและเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเลยก็ว่าได้ในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เกิดขึ้นใกล้กับฐานทัพเรือเมืองเซวัสโตพอลศูนย์บัญชาการกองเรือทะเลดำมีความเป็นไปได้ว่าจะถูกระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย ของรัสเซียเองยิงตก ซึ่งนี่เป็นการรายงานข่าวตามสื่อรัสเซียท้องถิ่นเลยนะ โดยมีวิดีโอเผยแพร่บนโซเชียลอย่างมากมายแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกเลยว่าเป็นความผิดพลาดของรัสเซีย เพราะบริเวณที่ตกนั้นเนี่ยมันอยู่ในเขตเมืองแคว้นไครเมียเลยนะครับผมดังนั้นในอาณาบริเวณนั้นเนี่ยมันจึงไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนอยู่อย่างแน่นอน และสภาพของนักบินก็น่าจะเสียชีวิตนะ ระบุว่าภายหลังจากการกู้ภัยและช่วยเหลือนักบินนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำเป็นเวลานานแล้ว ซึ่งแปลกนะครับผมมันก็มีอยู่เพียงแค่สองสาเหตุนี้เท่านั้นเลย ที่สามารถกำจัดเครื่องบินซูสามสิบห้าของรัสเซียได้ สาเหตุการทำลายเครื่องบินที่ใครหลายๆคนคาดว่าน่าจะเจอในซูสามสิบห้าเนี่ยกลับไม่ได้เจอนะไม่ว่าจะเป็นสาเหตุในเรื่องของการใช้โดรนพุ่งโจมตีไปที่ซูสามสิบห้าซึ่งลำอื่นๆเนี่ยโดนกันทั่วไปหมดเลยแม้กระทั่งตัวซูห้าสิบเจ็ดที่ควรจะรักษาไว้ให้ดีที่สุดไม่กี่วันก็เพิ่งตกเป็นเป้าหมายของโดรนติดหัวรบระเบิดยูเครนไปด้วยเช่นกัน แต่มาในเวอร์ชั่นของซูสามสิบห้ากลับไม่เจอ และรวมไปถึงสาเหตุการต่อสู้ทางอากาศระหว่างเครื่องบินกับเครื่องบิน ก็ระบุว่าไม่มีความสูญเสียของซูสามสิบห้าเลยเช่นกัน ซึ่งสาเหตุนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมเพราะอย่างน้อยๆมันก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินซูสามสิบห้านั้นยังมีความเหนือกว่าทางอากาศมากกว่าเครื่องบินรุ่นเก่าของยูเครนทั้งหมด แต่ก็อย่างว่าแหละนะตามการรายงานข่าวช่วงแรกๆระบุว่าก็มีการต่อสู้ทางอากาศบ้างด้วยเครื่องบินซูสามสิบห้าของทางฝั่งรัสเซีย ตอนเมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้นในวันแรกๆปีสองพันยี่สิบสองปรากฏว่าเครื่องบินซูสามสิบของยูเครนเนี่ยซึ่งในขณะนั้นเป็นเวอร์ชันเครื่องบินที่ดีที่สุดของกองทัพอากาศมันสู้ซูสามสิบห้าไม่ได้เลย มีการถูกยิงตกด้วยหลายลำ และนับตั้งแต่นั้นมาก็มีการรายงานการต่อสู้ทางอากาศระหว่างเครื่องบินรบและเครื่องบินรบที่น้อยมากๆของทั้งสองฝ่าย ภารกิจที่เหลืออยู่ของทางรัสเซียและยูเครน ก็เลยจะเป็นการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศซะมากกว่าก็อย่างว่าแหละนะครับผมระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วส่วนทางฝั่งของยูเครนช่วงระยะหลังๆมานี้ก็ได้รับความช่วยเหลือมาจากนานาชาติ ด้วยระบบป้องกันภัยอากาศตัวท็อปของฝรั่งเศสเยอรมันสหรัฐถูกส่งมาให้เต็มไปหมดแม้จะขาดหายไปในเรื่องของระบบ เอส สามร้อย ยุคเก่าของยูเครนก็ตาม ที่เชื่อว่าจำนวนมากก็น่าจะถูกทำลายไปแทบจะไม่เหลือแล้ว